AfterWork Podcast Give you good inspiration.
ส่งต่อสาระและแรงบันดาลใจดีๆให้กับคุณ
เป็นเวลาหลายพันปีมาแล้วที่ก้อนเรซินที่เกิดจากต้นไม้ หรือที่เรียกว่าอำพันได้ทำหน้าที่เก็บกับรักษาซากดึกดำบรรพ์ของสิ่งมีชีวิต และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง 200 ปีที่ผ่านมา อำพันคืออะไร และฟอสซิลเข้าไปอยู่ในก้อนอำพันได้อย่างไร ในธรรมชาติพืชบางชนิดสามารถหลั่งสารต่างๆได้หลายชนิด ตัวอย่างเช่นที่ชัดเจนที่สุดก็คือต้นสนครับ และต้นยางพารา และมีต้นไม้บางชนิดที่สามารถสร้างสสารเหลวหนืดคล้ายเรซิน ซึ่งเป็นสารที่มีความซับซ้อนไม่ละลายน้ำและเปลี่ยนสถานะของแข็งเมื่อสัมผัสกับออกซิเจนในอากาศ สำหรับต้นไม้สารประกอบเรซินทำหน้าที่สมานบาดแผลที่เกิดขึ้นบนเนื้อไม้เมื่อเกิดรอยแตกของเปลือกไม้หรือเนื้อไม้ ต้นไม้จะมีสารสร้างเรซินออกมาบริเวณนั้นครับ และเมื่อเรซินสัมผัสกับอากาศและแสงแดด เรซินจะเริ่มแข็งตัว โดยกระบวนการนี้จะช่วยให้เนื้อไม้ภายในได้รับการปกป้องจากเชื้อราและเชื้อก่อโรคอื่นๆ เรซินที่มีปลายทางอยู่ในแหล่งน้ำมักจะถูกทับถมด้วยดิน ตะกอน และจมอยู่ใต้พื้นน้ำ เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก้อนเรซินที่ฝังอยู่ใต้ดิน จะได้รับแรงดันและความร้อนเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ก้อนเรซินเกิดปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชันก่อตัวหนาขึ้นเป็นชั้นๆ กระบวนการนี้ทำให้เกิดวัสดุแข็งคล้ายแก้วที่เราเรียกกันว่าอำพันครับ และสิ่งมีชีวิตที่ติดอยู่ในก้อนเรซินตั้งแต่แรก ยังคงถูกรักษาไว้โดยไม่สลายไปตามธรรมชาติครับ เรซินกลายเป็นก้อนอำพันใช้เวลานานแค่ไหน อำพันมักจะมีอายุมากกว่า 40,000 ปีครับ แต่ถ้าอายุน้อยกว่านั้น เรซินอาจจะกลายเป็นวัสดุที่เรียกว่าโคปอล ซึ่งยังมีความหนืดหลงเหลืออยู่และมีความแข็งน้อยกว่าอำพันครับ จากการสำรวจที่ผ่านมา พบแหล่งอำพันมากกว่า 160 แห่งทั่วโลก และอำพันที่เก่าแก่ที่สุด พบที่แหล่งสายแร่ถ่านหินในสหรัฐอเมริกา มีอายุประมาณ 320 ล้านปี อย่างไรก็ตามก้อนอำพันส่วนใหญ่ที่พบที่นี่มีขนาดเล็กมาก และไม่มีฟอสซิลใดๆอยู่ภายในครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ ท้ายนี้ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจาก National Geographic หรือ ngthai.com ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ ติดตามเราด้วยนะครับ After Work ขอบคุณมากครับ